เขาก็เห็นคุณว่าเป็นเพราะธรรมะพุทธเจ้าที่เขาไปปฏิบัติเขาถึงได้มีความสุขความเจริญเขาก็มา บำรุงวัด
อืม
เพื่อที่ว่าคนอื่นๆจะได้มีโอกาสศึกษาธรรมะอย่างนี้บ้าง
ครับ
อาตมาเองมีประสบการณ์ตรงอันหนึ่งเหมือนกัน คือตอนไปศึกษาที่ญี่ปุ่น พอการศึกษาเริ่มอยู่ตัวก็เลยสร้างวัดเพราะมีญาติโยมเรียกร้องมาก
ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นคนมาวัดนี่มาหลากหลายนะ เขามาเพราะว่าอยู่เมืองนอกนานเหงา เห็นพระเหลืองก็ดีใจ
ครับ
ยังไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวพอรู้ว่ามีพระมีวัดเขาก็มา มาถึงก็ตามธรรมเนียมไทย พระอาจารย์ช่วยดูลายมือหน่อยช่วยดูหมอหน่อยเอ้ตอนนี้เขาว่าดวงไม่ค่อยดีจะเป็นยังไงอะไรต่างๆบอกไม่มีที่นี่มาถึงโยมคิดว่าไม่สบายใจจะสะเดาะเคราะห์เหรออ่ะเดี๋ยวสวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีลให้ดีนะ
อืม อืม
บุญเกิดแล้วบุญเนี่ยจะไปแก้ไขเคราะห์เอง
อืม
จะแก้ไขเคราะห์ต้องมีบุญเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาศีลศีลห้าให้ครบนะ สมาธินั่งนะ แล้วตั้งใจอยู่ในธรรมะพุทธเจ้าให้ดี
ครับ
มาถึงก็เอาหลักของที่วัดไปใช้จับนั่งสมาธิชั่วโมงกว่า บ่ายฟังเทศ
ค่ะ
มีเหมือนกันบางคนที่มาทีเดียวแล้วหายไปเลยก็มี
ครับ
แต่ปรากฏว่าคนที่อยู่ต่อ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 มาเนี่ยชีวิตดีขึ้นหมดเลย
อืม
ใหม่ๆคนมาวัดเนี่ยถ้าฝ่ายหญิงอาจจะประมาณครึ่ง อาจจะทำงานกลางคืน
ฮะ
แต่คนที่เข้าวัดสม่ำเสมอปั๊บเดี๋ยวเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากทำอาชีพนี้ละ เขาอยากจะเลิกละหาช่องทางสุดท้ายก็เลิกได้มีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐานลูกเต้าดีปรากฏว่าทำบุญอุดหนุนบำรุงวัดเนี่ยไม่น้อยเลยนะ
อืม ครับ
น่าสรรเสริญน้ำใจอย่างยิ่ง สิ่งที่เขาบำรุงวัดเนี่ยมหาเศรษฐีเมืองไทยยังสู้ไม่ได้เลย
ครับ
อืม
น้ำใจ คนไทยในต่างแดนที่ฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไรเนี่ยแต่พอเห็นศรัทธารู้ว่าธรรมะพุทธเจ้าดียังไงแล้วมาสนับสนุนบำรุงพุทธศาสนาอย่างนี้
ครับ
แต่ปรากฏว่าทำบุญกับวัดเยอะขนาดนี้ ฐานะกันบ้านดีขึ้น
อืม
แต่คนอื่นที่มาด้วยกันแล้วไม่ได้เข้าวัด ปรากฏว่าไม่มีอะไรเหลือเลย
ครับ
เพราะไม่ได้ทำบุญแต่ว่าบอกเครียดทำไงก็ ไปเล่นเฮโล
อืม
โอ้โฮ
กินเหล้า มีโฮสอะไรต่างๆเนี่ยหมดไม่มีเหลือเลย
ค่ะ
ครับครับ
แต่ปรากฏว่าคนเข้าวัดนี่กลับเหลือได้ทั้งบุญแล้ว
อืม
อาชีพการงานครอบครัวตัวเองก็มั่นคงขึ้นด้วย
ครับ
นี้คือเครื่องพิสูจน์ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของจริง
อืม
ขอให้เราเองยึดมั่นเชื่อมั่นในธรรมะพุทธเจ้าปฏิบัติตามคำสอนพระองค์อย่าไปออกนอกทาง อย่าไปเอาของเสริม ของส่วนเกิน
ครับ
ดูหมอใบหวยเซียมซีไม่เอาแต่เอาธรรมะพุทธเจ้าเป็นหลักเนี่ยแล้ว
ครับ
วัดก็จะเจริญญาติโยมมาวัดโยมก็จะเจริญ ธรรมะพุทธเจ้าเป็นของจริงขอให้พระเนี่ยตั้งใจปฏิบัติธรรมจริงๆตั้งใจอบรมประชาชนจริงๆเนี่ยเขาจะเห็นประโยชน์แล้วก็มาสนับสนุนงานพระศาสนาช่วยกันสร้างช่วยกันใช้เพราะวัดเป็นของชาวพุทธทุกคนมาช่วยกันใช้ช่วยกันบำรุงรักษาหน้าที่ของพระคือเป็นผู้ที่ดูแลอำนวยความสะดวกและก็สอนธรรมะให้กับญาติโยมเท่านั้นเอง
หลายๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั้นล้วนเกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา แล้วจะดีแค่ไหนถ้าเรานำคำสอนเหล่านั้นมารวมไว้ในหนึ่งชั่วโมงผ่านพระอาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรม
ไอน์สไตน์เขียนถึงพุทธศาสนาไว้อย่างนี้ว่าศาสนาแห่งอนาคตเนี่ยจะเป็นศาสนาแห่งจักรวาลพระพุทธศาสนา เป็นแนวโน้มใหม่ของสังคมอเมริกันสิ่งเหล่านี้เป็นการพิสูจน์ทางอ้อมว่า ปัญญาตรัสรู้ธรรมญาณทัศนะเนี่ย มีจริง
นานาเทศนา รายการเทศนาธรรมที่จะทำให้คุณเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา
สิ่งที่คุณรู้คุณเห็นในรอบตัว คุณเข้าใจสิ่งเหล่านั้นดีแค่ไหน รายการข้อคิดรอบตัว ชวนคุณร่วมคิดรอบด้าน ด้วยการสมัครสมาชิกรับข้อมูลข่าวสาร ข้อคิดรายวัน พร้อมรับ ดี วี ดี รายการข้อคิดรอบตัวทุกสัปดาห์ สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า แล้วคุณจะรู้ว่าหนึ่งข้อคิดทำให้ชีวิตดีขึ้น
พระอาจารย์ครับคำถามที่ผมมักจะได้ยินเวลาไปพูดเรื่องของธรรมะแล้วก็ไปทำรายการต่างๆเนี่ยนะฮะคือเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญนะครับคือบางคนเนี่ยทำบุญน้อยทำบุญมากหลายคนก็มีการเปรียบเทียบ
ใช่
เอออย่างผมทำบุญน้อยเนี่ยถวายปัจจัยแค่นี้ช่วยทำบุญแค่นี้มันจะได้บุญอย่างที่เขาให้กันเยอะๆไหมคือคำถามมันก็มีว่าเออถ้าเกิดว่าเรามีน้อยเนี่ยให้น้อยจะได้อานิสงส์ได้บุญเยอะเหมือนกับคนที่ได้ให้เยอะๆไหมฮะ
เจริญพร ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า มีคำคำหนึ่งว่า เมื่อมีจิตเลื่อมใสแล้ว
ครับ
ทักษิณาทานหาชื่อเป็นของน้อยไม่ตอนก่อนเคยบอกไปแล้วจำได้ไหมเอ่ย
ครับผม
ค่ะ
ขนาดจะไปบูชาพระเจดีย์ไม่มีทรัพย์เลยเก็บดอกบวกขมสี่ดอกเนี่ยไปบูชานะเก็บจากข้างทางเนี่ยไปบูชาอานิสงส์ยังส่งไปเกิดบนสวรรค์เลย
อืม
อืม
ขอให้ใจมีความเลื่อมใส คราวนี้ถามว่าถ้าเกิดใจเลื่อมใสเท่ากันน่ะ แล้วเป็นยังไง
อืม
ก็ต้องมาดูว่าเงื่อนไขให้ได้บุญเยอะพุทธเจ้าบอกมีองค์ประกอบสามอย่าง
ครับ
ค่ะ
คือหนึ่ง วัตถุบริสุทธิ์
อืม
ของที่ให้ทานได้ความบริสุทธิ์ดอกบัวขมข้างทางก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะ
ครับ
ถ้าเกิดทำบุญเยอะแต่ไปโกงเข้ามาบุญก็น้อย ทรัพย์ที่ทำบุญน้อยแต่ว่าได้มาด้วยความสุจริตบุญอาจจะเยอะกว่า งั้นของวัตถุต้องบริสุทธิ์ก่อนอันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองคือ เจตนาบริสุทธิ์
ครับ
ทั้งก่อนให้ก็เลื่อมใสระหว่างให้ก็ตั้งใจหลังให้แล้วระลึกถึงก็ปลื้มอกปลื้มใจ ยิ่งเลื่อมใสมากบุญยิ่งเยอะ
ครับ
ค่ะ
ทำบุญบาทเดียวแต่ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่แค่บาทเดียวนี่แหละเลื่อมใสจริงๆเลยเนี่ย ถวายบุญมหาศาล มีความเลื่อมใส ถ้าเกิดทำบุญเงินล้านเฉยๆทำอย่างนั้นเสียไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้าเนี่ยบุญนิดเดียว
อืม
อืม
อันที่สามคือ บุคคลบริสุทธิ์ ผู้รับถ้าเป็นพระภิกษุที่อยู่ในศีลในธรรมเป็นเนื้อนาบุญเนี่ย ยิ่งมีคุณธรรมสูงเท่าไหร่บุญเรายิ่งมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วเราเองฐานะผู้ให้ทานยิ่งอยู่ในศีลในธรรมมากเท่าไหร่บุญก็ยิ่งเยอะ
อืม
นี่คือบุคคลบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นสามเงื่อนไขแต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขบุคคลคนเดียวกัน ความศรัทธาเท่ากัน
ครับ
ก็อยู่ที่วัตถุก็บริสุทธิ์เหมือนกันอันนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็เราก็คิดเอาง่ายๆได้ว่าถ้าเกิดทำมากก็ย่อมได้มากไปตามส่วนแ
อืม
ค่ะ
ต่ไม่ใช่ตัวชี้ขาด
ครับ
จะมาวัดจากตัวเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูความเลื่อมใสความตั้งใจ
อืม
ทั้งหมดประกอบด้วย
อืม
เจริญพร
ครับ
พระอาจารย์คะยังมีอีกคำถามหนึ่งค่ะที่ คนส่วนใหญ่นะคะก็จะมองทางวัดพระธรรมกายเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญค่ะอย่างเช่นว่าทำไมต้องทำบุญเยอะๆมีการบังคับกันหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเอ๊ะทำบุญน้อยไม่ได้เหรอ
ครับ อืม อืม ครับ
สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นคำถามแล้วก็เลยอยากจะให้พระอาจารย์ช่วยไขข้อข้องใจนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะทำไมต้องทำบุญกันเยอะๆด้วยค่ะ
เจริญพรจริงๆเนี่ยเราบอกว่าให้ทำบุญเนี่ยตามกำลังของเรา
ครับ
ค่ะ
คนไหนมีกำลังทรัพย์มากก็ทำเยอะ
อืม
คนไหนที่มีน้อยก็ทำตามกำลังของตัวเองนั่นเป็นอย่างนั้นนี่จะเห็นคนที่วัด บางคนมาถึงอาตมาก็เห็นนะเขาเองนั่งจบพนมมืออยู่หน้าตู้บริจาคตั้งนานเนี่ยจริงๆในมือก็เหรียญบาทเหรียญหนึ่งเหรียญห้าเหรียญ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งมาวัดแล้วค่ารถเนี่ยวัดออกให้ อาหารเลี้ยง
อืม
เพราะฉะนั้นคนจนที่สุดเนี่ยก็สามารถมาวัดได้
อืม
อยู่ในกทมขึ้นรถมาก็มาฟรี
ครับ
ทานข้าวเสร็จแล้วตกเย็นกลับ
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงต้องเลี้ยงทำไมถึงให้รถมาวัดฟรีเพราะมี concept ตั้งแต่สร้างวัดอย่างนี้ว่า เราไม่ควรให้ฐานะทางเศรษฐกิจเป็นเครื่องกีดกั้นจำกัด การปฏิบัติธรรม
ครับ
หลวงพ่อต้องการเปิดกว้างว่าคนทุกชั้นทุกวรรณะสามารถมาวัดได้ถ้าวัดคิดจะรับแต่คนรวยนะรับรองเนี่ยไม่ต้องเลี้ยงข้าวเราก็หาข้าวกินเองได้
อืม
แล้วก็ไม่ต้องจัดรถมาเขาขับรถมาเองแต่เพราะไม่ใช่อย่างนั้นตั้งแต่เริ่มสร้างวัดจนถึงปัจจุบัน จัดรถมาวัดฟรีเลี้ยงข้าวฟรี คนจนที่สุดก็มาวัดได้ แล้วก็มาถึงชีวิตเขาดีขึ้นอีกหน่อยเขาก็บำรุง
ครับ
เขารวยแล้วเขาก็มาทำบุญเยอะ เพราะว่าถามว่าเราจะจัดรถมาวัดฟรีค่ารถมาจากไหนค่าข้าวมาจากไหนก็มาจากคนที่มีทรัพย์เยอะเขาทำตามกำลังของเขาเขาไม่เดือดร้อนนี่
ครับครับ
ทำเสร็จแล้วทรัพย์ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเสนาสนะบ้างเครื่องอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติธรรมเป็น ค่าใช้จ่ายให้กับคนที่ยังมีทรัพย์น้อย
อืม
นี่คือการเกื้อกูลกันระหว่าง คนรวยและคนที่กำลังจะรวยใน
ครับ
ค่ะ
อนาคตเนี่ยนี่คือความ เอื้อเฟื้อกันของคนในสังคมโดยมีวัดเป็นศูนย์กลางเป็นจุดร่วม
ครับ
ค่ะ
ทำได้ตามกำลังเราเองใครจะไปบังคับได้ตังในกระเป๋าเราเนี่ย <laughs> เราพอใจทำเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นเป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
เจริญพร
ครับ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยฮะคำถามของหลายๆท่านที่ฝากผ่านมายังทีมงานของเราแล้วก็คำถามที่อยู่ในใจของคุณผู้ชมทางบ้านเองก็น่าจะได้รับคำตอบบ้างพอสมควรเวลามีจำกัดนะฮะถ้าเกิดครั้งต่อไปหลายๆคำถามที่ฝากทีมงานหรือว่าเขียนมาหรือว่าส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอก็จะได้มีโอกาสได้สอบถามเรื่องราวที่คาใจของคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราก็ยังได้ทราบว่า จุดประสงค์สำคัญของการสร้างวัดก็คือการเป็นที่รองรับในการสอนธรรมะให้กับประชาชนทั่วไปนะคะซึ่งวัดพระธรรมกายก็ดำเนินแล้วก็ยึดมั่นในจุดนี้มาโดยตลอดค่ะและวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการข้อคิดรอบตัวลงแล้วค่ะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะสนใจอยากจะดูรายการย้อนหลังก็สามารถ
ครับ